อาทิตย์นี้พบกับ สาม ดาวร้ายในตำนาน kikmayurin
อีป๋อง
น้ำผึ้งณัฐริกา
อีหอย
และแหม่มวิชุดา
ไอ้แก
กับการแสดงที่ร้ายยิ่งกว่าละครหลังข่าว
นี่คือการปรองดอง ผัวเมียเจอกัน
ช่วยหนูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้ ของขาวท่าทางจะแซ่บของขาวท่าทางจะแซ่บว่ะ
และเกมที่ต้องคารวะเสนาหอยเพราะไปบ่อยจนคุ้นเคย
จากุซี่
จากุซี่
หอยเก่งว่ะ บอกว่าโทรจิตเข้าใจยังโทรจิต
พี่มันคืออะไรหนูยังไม่รู้เลยอ่ะ
ชาเดเลีย
เออ
ถูกต้อง
ไปบ่อยแล้วคะโรงแรม
คุณเนี่ยต้องชอบนอนหงาย
ใช่
อาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ทางช่อง MONO29 หลังจบ Premium Blockbuster